สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ PMindjang แล้วก็ช่อง PMindjang นะครับ ในวันนี้นะครับก็กลับกันมาสักทีนะครับสำหรับเกม 7 Days to Die นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงไปวัน 2 วันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาหาภารกิจไม่เชิงว่าหาภารกิจครับ มาสำรวจนะครับพื้นที่เขตป่าเผาไหม้นะฮะเป็นการเปิดแมปนะครับบริเวณที่เรายังไม่เคยเปิดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดินทางกันเลยดีกว่านะครับโอ้โห มีเครื่องบินมาแจก AirDrop ไว้ด้วยนะครับเปลี่ยนทิศทางเลยครับคือเห็น AirDrop แล้วแบบว่ามันห้ามใจไม่ไหวนะฮะต้องไปหา AirDrop ทันทีนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วตกลงมาเลยตกมาเลยปั๊บป๋าอยากได้ปุ๊บเปิดปั๊บได้เลยโอ้โหปืนระดับ 5 กับลูกกระสุนแล้วก็สนับมือเราเดินทางกันต่อนะฮะ เราเลาะไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าครับก่อนที่น้ำมันจะหมดนะครับเหลืออยู่7แล้วนะฮะเห็นทีจะต้องลงจอดแถวนี้แล้วครับผมอึ๊บโอเคตีนเปล่าเหมือนเดิมครับนะจังหวะนี้ บริเวณแถบนี้น่าจะโล่งๆนะครับผมเตรียมพาหนะมาเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะเปลี่ยนเป็นรถบ้างนะครับลุยต่อครับผม เสียงรถนี่มันสนอหูจริงๆ เก็บดีกว่ารู้สึกว่าชีวิตลำบากรันทดมากในป่าไฟไหม้แห่งนี้ฉันจะต้องเอาตัวรอดไปให้ได้โอ้โห นี่ไม่มีวี่แววของความเป็นเมืองเลยนะครับเราฉีกกันมาไกลมากๆเนี่ยดูสิเห็นไหมฮะไปทางทิศ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อันนี้คือตั้งใจฉีกแมปเต็มที่เลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดยังไม่เจออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนะครับนี่บริเวณเมืองตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราก็ยังที่จะไปสำรวจตรงนั้นได้ไง ในที่สุดครับเราก็มาถึงเมืองล่าสุดที่เรามาสำรวจกันสักทีนะครับผม จากการที่เราได้เดินฉีกแมปนะครับดูในแผนที่เลยกันแล้วกันนะฮะเห็นไหมฮะเราเดินฉีกแมปนะครับจากบ้านเรานะครับขึ้นมาด้านบนนะครับเดี๋ยวแป๊บเหมือนได้ยินเสียงเดินแป๊บปุ๊บแป๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บอยู่แถวนี้เราเดินฉีกแมปขึ้นมาด้านบนนะครับก็คือไม่เจออะไรเลยครับยันเราต้องเดินเลาะกลับมาที่เมืองของเรานะฮะล่าสุดที่เรามาสำรวจนะครับผมความรู้สึกเนี่ยบอกได้เลยนะครับสำหรับคนนะครับที่สร้างแมปเองนะครับสุ่มแมปมั่วๆเนี่ยให้มันสร้างเองนะฮะให้ระวังเอาไว้นะครับในเรื่องของ map สร้างแล้วมันไม่มีเมืองหรือไม่มีอะไรเลยนะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆใหญ่ๆครับเหมาะสำหรับเล่น multiplayer สัก100 คนนะฮะคือแบบสร้างไปเหอะเปิดเซิร์ฟเลยนะฮะเหมือน Minecraft นะฮะสร้างเป็นแบบชุมชนขนาดยักษ์นะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับแบบเล่นคนเดียว 2-3 คนอะไรอย่างนี้นะฮะควรที่จะสร้าง map ให้มันเล็กลงนะครับเพื่อที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการสำรวจนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบเสียเวลาด้วยเราอาจจะมีพื้นที่สวยๆงามๆให้ได้สำรวจกันนะครับพร้อมกับนะฮะเวลาสร้าง map เราต้องระวังในเรื่องของ map เขาสร้างมาแล้วเนี่ยเกิดเสียหายนะครับก็จะเป็นลูกคลื่นนะฮะอย่างที่เราได้เดินกันมาแล้วก็เจอกันมานะครับข้อเสียของการสร้าง map ก็จะมีประมาณนี้นะครับในวันนี้นะฮะเรามาสำรวจต่างที่แต่ก็ไม่เจออะไรเลยครับกลายเป็นว่าเรามาหาอาคารสักหลังสองหลังเพื่อเข้าไปฟาร์มกันดีกว่า อันนี้เป็น gas station ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้ที่ผมกำลังอัดอยู่นะฮะฝนตกด้านนอกนะครับฟ้าร้องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับอาจจะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับปนเข้ามานะครับ โอเคครับวันนี้เราจะเลือกอาคารหลังไหน นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยซากรถเหรอครับ ดีครับผมเราก่อนที่จะมาเก็บซากรถนะฮะเราเข้าไปดูสำรวจด้านในกันก่อนนะครับ ทางเข้าเขาอยู่ไหนเนี่ยผมอยากที่จะเข้าไปมากเลยนะครับนี่ไงอยู่ทางนี้เงียบไว้ คือแบบโคตรเงียบนะครับทำการใส่นะฮะเปิดเป็นแบบอินฟราเรดนะครับคือโคตรระวังนะครับระวังจนถึงที่สุดนะฮะ การใช้อินฟราเรดเนี่ยมันจะโอ้ my god แบบอัดเต็มนะฮะอัดแน่นนะฮะลูกดอก1ลูกนะครับได้ชิ้นส่วนนะครับผมในการทำพวกเลื่อยไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตัวขุดอัตโนมัตินะครับมา4ชิ้นนะครับ มันจะเป็น mortar part นะครับ ค่อนข้างหายากอยู่นะฮะขอบคุณครับล็อกทำไมก็ไม่ทราบได้ครับตรงนี้มีทางขึ้นไปไหมฮะปิดไม้เอาไว้ด้วยครับดีดีจังเลยอ่ะใช้ปืนกระบอกนี้บ้างนะครับเราไม่ได้ใช้ปืนมันนานแล้วนะฮะ ไม้ตีพังเข้าไปเลยครับเปลี่ยนเป็นปืนฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังครับไม่เจอตัวอะไรเลยเหรอครับเขาไม่แบบเซอร์ไพรส์เราเลยฮะ คือแค่นี้เหรอเจอทหารแค่คนเดียวเนี่ยนะ โอ้ยตายแล้วฉันอยากจะร้องไห้น้ำตาจะไหลขอแชร์ได้ไหม โอเคเราคิดในแง่ดีก่อน โอ้โห ข้างในมีซ่อนนะฮะข้างในมีซ่อนนะครับเป็นตัวตาไฟด้วยนะครับ ตัวแบบบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวนะฮะเปลี่ยนเป็นอาวุธเดิมนะฮะทำการค้นของนะครับผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนแว่นนะครับผมเปิดไฟนะฮะหาของนะฮะวิธีการของเราณวันนี้นะครับเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อะไรที่แบบเก็บได้เก็บมาให้หมดนะฮะอย่าให้เหลือนะครับ เหมือนจะเป็น ลานเช่าจอดรถ คือเปิดให้คนเนี่ยเช่าจอดรถได้นะครับ มีอาคารอยู่หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็รถจอดล้อมรอบนะครับ น่าจะใช่นะครับ ตีเลยฮะปึ๊บ เผื่ออาจจะได้แบบว่าชิ้นส่วนน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ได้วิธีการทำค้อน <laughs> เหมือนฉันยังไม่เคยเรียนอ่ะ ฉันยังไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลยอุ้ยฟ้าร้องดังมากครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกระวัง เรื่องสุขภาพไว้ให้ดีๆนะครับ ไหนจะเรื่องโรคภัยที่เข้ามานะฮะ แล้วก็ สภาพอากาศที่ ค่อนข้างที่จะหนาวๆนะฮะ มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้จากทางด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นกันนะฮะ มาแล้วมาแล้วนี่ไง มันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เป็นตัวไฟลุกนะฮะ ไม่เป็นไรเราช่วยเขาตีด้วยฮะ ช่วยกันตีนะฮะ โอ้โห กระโดดเข้ามาตีโหดมากพี่ พี่ไม่น่าโหดกับเราอย่างนี้เลยอ่ะ อ้าว <laughs> โหดก็ไปง่ายครับ เราสามารถงัดถังได้ไหม โบ๊ะเข้าไปได้เหล็กนะฮะ นึกว่าจะได้น้ำมันสักหน่อย ไม่มีเลยนะฮะ มอเตอร์ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เครื่องยนต์กลไกนะฮะ ดีจริงๆเลย <laughs> รู้สึกปลื้มปิติมากมาย เฮ้ย มีน้ำดื่ม ขอเครื่องดื่มดีๆนะครับ เป็นชานะฮะ ดื่มไปเลยครับ อึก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 ไม่ใช่ชาแล้วครับ ชาไม่มึนแบบนี้นะครับ มันคือเบียร์นั่นเองนะครับ สัก2แก้ว 3แก้วเป็นน้ำเปล่าตามเข้าไปอีกนะครับ มองไม่เห็นนะ ทัศนียภาพมัวมัวมึนมึนมัวมากเลยครับ โบะเข้าไป กระโดดเข้ามา สัดเข้าไปครับ ไม่โดนนะฮะ โบกเข้าไป กว่าจะโดน เสียเวลามากหลายอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมต้องขอตัวฟาร์มแล้วนะครับ เพราะว่าของให้ฟาร์มนี่มันน่าฟาร์มเยอะมากครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มของหมดแล้วนะฮะ สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็เอาไปพิจารณากันนะครับว่ามันควรค่าแก่การเข้าไหมนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการฟาร์มรถทุกคันนะครับของทุกอย่าง มา มีที่ไหนจะให้สำรวจอีกบ้าง ตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบสอง แล้วนะฮะ สวัสดีครับพี่บี้ ได้ยินมาแต่ไกลเลยนะ ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ gas station นะครับ น่าจะเป็นร้านแก๊สเล็กๆนะฮะ น่าจะมีน้ำมันให้เราอยู่บ้างนะครับ ไม่เหลือเลยครับ อุปกรณ์ตรงนี้เรางัดได้ไหม งัดได้ครับ เอาออกมาเลยครับ ตัวแก๊สตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายิงนะครับ ผมมีสิทธิ์ระเบิดด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใครอยากลองก็ลองครับ โดนเองนะครับ ผมไม่ลองเด็ดขาดนะครับ อันนั้นเป็นอะไรเนี่ย Bombs Cafe นะครับ น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ ของบูมนะฮะ บูมหรือบอมมะ น่าจะเป็นบอมหรือเปล่า ช่างเขาก่อนเถอะครับ ตอนนี้เรามาเคลียร์แก๊สตรงนี้ก่อนนะครับ หลักสูตรในยามค่ำคืนนะฮะ ให้เปลี่ยนนะครับ เป็นแว่นอินฟราเรดนะฮะ <laughs> เป็นแว่นนะฮะ Night Vision นะครับ เพื่อความสะดวกสบายกับการเก็บพี่บี้ของเรานะครับ ไปเลยครับ 1,200 ครับจัดหนักจัดเต็มนะฮะโอ้ลืมไปว่าไม่ต้องตีแล้วนะครับเราสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ดังแล้วนะตอนนี้นะครับมีตัวไหนอีกไหม พี่บี้เราจัดเต็มมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้น โอ้โห ตัวที่2ก็ไม่รอดครับขนาดเป็น ตัวบ้าคลั่งนะเนี่ยตาไฟเยิ้มก็ยังไม่รอดครับมีพี่หมาอีกตัวหนึ่งนะฮะข้างหลัง หมดครับตายหมดเลยครับไม่เหลือสักโอ้โห โอ้โห เอาเข้าไปครับยิงโดนพุงครับ จัดหัวเต็มๆครับ รู้สึกว่าด้านหลังของ ร้านเติมน้ำมันของเราเนี่ยจะมีตัวสีเขียวโผล่มาตัวหนึ่งนะครับ ก็โหดเอาเรื่องนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับด้านในเนี่ยเหมือนจะมีทางเข้าต่อไปอีกนะครับลงไปทางด้านล่างนะครับ ผมว่าผมปิดไฟก่อนดีกว่านะครับ ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็น Night Vision นะครับทำการเปิดครับมันไม่ใช่ที่เล็กๆมันไม่ใช่เล่นๆแล้วครับเราต้องลุยกันแบบเต็มที่นะฮะตอนแรกก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมว่าเป็นร้านเล็กๆนะฮะแต่ว่ามันซ่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียวมาก ว้าว ว้าว อ้าวไม่โดนด้วยครับ โดนไป1ดอกครับ2ดอกครับผม3ดอกครับตัวล้มครับยังไม่ตาย4ดอกครับ5ดอกครับไม่โดนครับผมน่าจะโดนเหล็กครับ6ดอกก็ยังไม่ตาย7ดอกถึงตายเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบ แย่แล้วครับมันยังมีทางไปต่อครับด้านล่าง รู้สึกว่าลงไปแล้วจะขึ้นมาลำบากด้วยนะฮะเราทำการเหยียบทางให้พังก่อนนะฮะณจังหวะนี้น่าจะเป็นช่องเล็กๆนะครับแล้วก็มีกระสุนด้วยนะครับ4 ทุ่มแล้วนะฮะอันตรายมาแล้วครับในกล่องมีอะไรบ้างครับเผื่อมีของดีครับกระสุน ใช้ได้ครับโอเคครับใช้ได้เลยฮะ ใครที่เจอร้านเติมน้ำมันเล็กๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมแวะเข้ามากันด้วยนะครับค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะครับมีของที่จำเป็นในตอนเริ่มเกมด้วยนะครับอุ้ยตัวเขียว2ตัวเป็นไปได้ไงอ่ะมันโหดมากเอามาลูกธนูนะฮะยิงพลาดนะฮะไปโดนพื้นประมาณหลายดอกอยู่เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรเลยเหรอครับคือแบบเป็นกับดักใช่ไหม อารมณ์เหมือนจะเป็นกับดักนะครับตกมานะฮะดักน้องควายนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าครับอุ้ยเสียงมันแบบน่ากลัวมากอ่ะมีอะไรอยู่ข้างบนไหมฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอยไปก่อนครับเราไม่ให้เขามีชีวิตอ้าวเฉียวเฉียวเฉียวโดนด้านข้าง โอ้โห วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว โอ้โหโอ้โห รู้สึกเดินมาครับเดี๋ยวออกมาจากทางด้านหลังแน่นอนครับ มาไหมฮะ แวบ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 สึงตึงนะครับเป็นซอมบี้สึงตึงนะครับตีอยู่ด้านล่างแต่ไม่ยอมขึ้นมานะฮะปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เราชิลกับการเก็บของก่อนแล้วกันนะฮะจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห มันมีการแบบว่ากับดัก ข้างบนตกลงมาข้างล่างได้ด้วย สุดยอด รู้สึกว่าเสียงซอมบี้เนี่ยจะโหดมากครับ เปลี่ยนเป็นปืนลูกซองกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับสำหรับแก๊สนะฮะร้านแก๊สตรงนี้นะครับก็ได้ของประมาณนี้ครับมีปืนมีอาวุธให้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งนะฮะสำหรับการเอาตัวรอดมีกระสุนให้นะครับใครที่ผ่านหรือว่าแวะเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันด้วยนะครับ มีพี่บี้ตรงนู้นนะครับเห็นแล้วมันหมั่นไส้อยากยิงครับผมอยู่ตรง ต้นไม้นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอึ๊บนั่นแหละครับผมดักเก็บทุกตัวครับ เดินไปไหนมาไหนเก็บหมดครับผมไม่ให้เหลือนะฮะใส่ night vision แล้วก็แบบเป็นตาทิพย์ไงฮะมองเห็นได้แบบชัดเจนนะครับหลายๆทิศทางถึงเวลาแล้วครับที่ต้องไปเคลียร์กับพี่บี้นะฮะ เขาไม่มาโอ้โห ตกใจนิดหน่อยนะครับคือแบบเหมือนจะมากันหลายตัว นี่เราไม่ประมาทนะครับ คือแบบถ้าเกิดมากันหลายตัวอย่างเงี้ยเราก็รับมือไม่ได้ เราต้องค่อยๆรับมือกันทีละตัวนะฮะค่อยๆรับสิทธิ์กันนะครับผมสิทธิ์ของการกินลูกธนูนะฮะ2ตัวแล้วครับยังครับยังมีอีกตัวหนึ่งครับอยู่บริเวณตรงนั้นนะฮะเราให้เขาตีไม้ให้แตกก่อนนะฮะแตกแล้วแตกแล้ว โอ้โหยังไม่ล่วงครับผม จะต้องลุกขึ้นมาอีก1นัดถึงจะล่วง ฝั่งนู้นนะฮะมีอีก1ตัวนะครับรู้สึกจะเว่นเวอร์ ไม่โดนครับเฉียวหัวไปครับ โอ้โหเฉียวขวาครับ โดนเต็มๆครับผม ต้องใช้ถึง3นัดทีเดียวนะครับเปล่าครับไม่ได้อึดครับยิงไม่โดนตรงบริเวณนี้ก็เหมือนจะเป็นร้านขายโลงศพอยู่อีกร้านหนึ่งนะครับซึ่งเราก็เคยเข้าแล้วนะฮะเราจะไม่เข้าอีกนะฮะแต่ไอ้ Bombs Coffee เนี่ยยังไม่เคยเข้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันโอ้โหข้างในสภาพเละมากครับคือแบบชีแกเนี่ยกวัดแกว่งได้แบบเละเทะมากเลยครับมาจัดการเรื่องของ Bomb Coffee กันก่อนนะครับผมบอสเหรอฮะจะอ่านว่าบอสก็ไม่ใช่นะครับก็จะเป็น home cooking นะครับผม เป็นแบบว่าอาหารทำมือนะฮะน่ารับประทานนะครับมีทางเข้านะครับคือกระจกแตกตรงนี้นะครับผมในเรื่องของ Bob Coffee นะครับน่าจะอ่านว่า Bob นั่นแหละนะฮะแล้วก็เติม S อาจจะร่วมกันทำกับครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเดินเข้ามานะครับโอ๊ย โอ๊ย คือกระจกไม่ตำเท้าตายเหรอครับพี่ ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินเอาอีกแล้วครับเจอตัวสีเขียวครับเขียวอื้อแบบนี้เนี่ยหูตัวใหญ่ซะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเล็งดีๆอัดเข้าไปเต็มๆไม่ยอมตายด้วยโอ้โห ล่วงเข้าไปครับ ดอกที่2ล่วงดอกที่3ยังไม่กระตึกดอกที่4โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ต้องใช้ปืนลูกซอง2นัด แล้วก็ทำให้พี่บี้เราตื่นนะครับอันล็อกเลยครับโอ้โหโอ้โหจัดไปเต็มๆครับยังมีอีกยังเฮ้ย ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสได้เติมลูกกระสุนนะครับผมมีอีกไหมฮะมีอีกครับตอนนี้นะฮะเราทำ alert แล้วนะครับผม พวกซอมบี้ได้ตื่นกันมาฮะแล้วก็พยายามที่จะมาหาเรานะครับ โอ้โหอันนี้สามารถยิงหัวเขาได้ ไม่ได้ครับ โอ้โหจัดไป1ดอกเต็มปิดประตูครับโอ้ โหเสียวมากครับขอโทษด้วยนะบางทีอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะครับพอ alert ทีเราก็แบบว่าตื่นเต้นนะฮะคือนานๆทีเรา alert บ้างเนาะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเคครับน่าจะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ตกใจรีบเดินไปหน่อยนะครับโอเคเคลียร์เรียบร้อยครับสำหรับบ๊อบนะฮะร้านบ๊อบนะฮะของบ๊อบเรานะครับเราก็มาเคลียร์ของกันนะครับคือเคลียร์แบบรวดเร็วเสียเชิงหมดเลยมีอะไรที่แบบน่าสนใจไหมฮะไม่มีเลยนะครับขอแบบของกินที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาหารที่แบบเพิ่ม stamina แจ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเคาน์เตอร์เขาเป็นแบบโค้งมนนะครับก็ให้ความรู้สึกที่ ดีนะฮะอยากเอาไปใช้บ้างจังเลยอ่ะผมอยากที่จะซื้อของตกแต่งพวกนี้จังเลยนะฮะเตา อบนะครับผม ที่ย่างขนมปังนะครับที่ปิ้งขนมปังอะไรอย่างนี้นะครับน่าใช้ไปหมดเลยนะครับโอ้สามารถขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะครับข้างบนเราโอ้ยท้องฟ้าสวยจังเลยอ่ะ ใจเย็นใจเย็นเหมือนจะมีพี่บี้อยู่ด้านบนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแค่ด้านล่างมีนะฮะข้างบนก็มีมานะครับมันเป็นทางเขาวงกตเลยอะดูดิ พี่บ๊อบเราน่ากลัวมากโอ้โหนอนตัวเขียวอือเลยอะ เราอ้อมพี่บ๊อบไปไหมไม่ได้ด้วยครับอ้อมพี่บ๊อบไปไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราต้องใจสู้เขาไว้ครับ ต้องฆ่าเขาได้ครับจังหวะนี้ เอาตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวไหนง่ายเราเอาก่อน นี่สอยเข้าไป ง่ายกว่าไอตัวขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งเยอะนะฮะไอตัว chopper นะฮะมาดูกล่องเหล็กกันเลยดีกว่าครับมีอะไรที่ โอ้ เฮ้ยอันนี้ มีความสุขจริงๆรู้สึกแบบดีใจมากถอดชุดเก่าออกเลย <laughs> Modify เอาของออกให้หมดเอาออก <laughs> แล้วก็ชุดใหม่ครับ Modify ชุดใหม่เข้าไปครับใส่ไปเลยครับโอ้โหอ้าวอ๋อใส่ได้อย่างเดียวนะครับผมไอตัวกระเป๋าทหารเนี่ยคือมันจะมีอยู่3รูปแบบนะครับมันจะมีรูปแบบแบบ1ใบ2ใบและ3ใบนะครับใส่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับโอ้โห ดีมีช่อง Modify เพิ่มอีก1ช่องอันนี้เอาเก็บไว้นะลูกนะอุตส่าห์คราฟไงเลยเดี๋ยวเอาไปขายกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ Modify เช่นกันครับModify ใส่เข้าไปครับเป็นกระเป๋าครับเดี๋ยวเราเอาไปขายให้กับพ่อค้านะฮะอันนี้สครับทิ้งไปเลยครับและก็ตัวนี้ทำการสวมใส่นะครับ เฮ้ยของดีที่รอคอยนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมเนี่ยเฝ้ารอมานานนะครับเป็นชุดทหารแบบเกรด A เลยทีเดียวนะครับค่าป้องกันดีกว่าของเราที่ใส่อยู่มากหลายนะฮะดีๆครับถือว่าไม่เสียหลายครับสำหรับร้านนี้นะครับผมไอตัวเนี้ยผมอยากได้มากไอเครื่องกาแฟตัวนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าพ่อค้าเขามีให้ขายเมื่อไหร่ครับไม่ให้เหลือเด็ดขาดครับมีอะไรอีกไหม ถังขยะมีขยะอยู่ครับ ไม่น่าถามครับว่ามีอะไร ตอนนี้ปาเข้าไป 3 สถานที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถนะฮะหรือว่าปั๊มน้ำมันขนาดเล็กนะครับ กับร้านพี่บ๊อบของเรานะครับ เราจะเอาอีกสักที่หนึ่งนะฮะพี่อ้วนเราก็โอ้โหสอยไปครับ รู้ตัวแล้วครับผมไม่ให้มาหาผมได้หรอก พี่จะต้องตายอยู่ตรงนั้น 4 นัดครับผมจัดไปครับพี่นะฮะไหนๆจะเป็นร้านเกี่ยวกับแก๊สเกี่ยวกับการลานจอดรถหรือว่า coffee แล้ว เราก็ไปร้านเกี่ยวกับ <laughs> แก๊สผ่านอีกสักร้านหนึ่งนะฮะตรงนี้จะเป็น gas station เล็กๆนะครับผมที่เราเคยสำรวจหรือยังเหมือนจะยังไม่เคยนะฮะ ผมว่าผมยังไม่เคยสำรวจสถานที่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเคยอีกที่หนึ่งนะครับที่บ้านเราเนี่ยมันมีอยู่นะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปสำรวจดู ครั้งนี้เราจะไม่ให้นะฮะ alert เด็ดขาดนะครับ สอยไปเลยครับ 1 ตัว ฉบับนี้เราไม่ให้รอดแล้วนะฮะสักตัวหนึ่งนะครับ ในห้องน้ำไม่มีอะไรครับฮึบกระโดดเล็กๆข้างตรงนี้ไม่มีโอเคครับ ห้องนี้นะฮะเหมือนจะมีนะฮะพอสมควรเลยนะครับ โอ้โห ลานจอดรถมีพี่บีหนึ่งตัวข้างบนนะครับผมตาไฟซะด้วย อีกหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะจัดไปนะฮะเน้นๆตาไฟอีกแล้ว ข้างล่างเหมือนจะลงไปได้นะฮะ มีพี่บี้อีกไหมมีครับ น่าจะมีนะฮะแล้วก็มีทาง มุดถ้ำไปต่อนะครับ ผมนึกออกแล้วครับ ผมจำได้แล้วครับสถานที่แบบนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะด้านในสุดจะมีซอมบี้หมูนะฮะเป็นซอมบี้หมูป่านะครับน่ารักน่ารักอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ไม่น่ารักแล้วนะจังหวะนี้โอ้ยพี่บี้สองตัวเลย อึ๊บทีละตัว ใจเย็นใจเย็นครับ ค่อยๆครับ เฮ้ย มันมีเสียงซอมบี้ด้านบนว่ะ โอ้โห ยิงเน้นๆ ซอมบี้ด้านบนครับ ได้ยินเสียงเดินไหมฮะ ผมว่าไปเก็บมันก่อน ผมไม่ค่อยชอบซอมบี้เวลามันมากวนนะฮะ ไอตัวซอมบี้ที่มันเดินต่างๆ นานาเนี่ย โอเค สว่างจ้าแล้ว โอ้โห นั่นไง ตัวหนึ่งจริงด้วย หัวขาดไปซะ ด้านล่างนี้ด้านล่างนี้จะต้องมีซอมบี้พี่หมู ผมจำได้ ผมเรียน อ้าว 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 นึกว่าจะมีอะไรแบบดีๆให้กว่านี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นแบบช่องโง่ๆหนึ่งช่องนะครับ ไอที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมแห้วแห้วกินเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูของกันดีกว่าว่าให้อะไรเราบ้างนะครับ ขอแบบดีๆเจ๋งๆนะครับ กล่องนี้มีขวานหนึ่งเล่มนะฮะ กับค้อนเป็นวิธีการทำซะด้วยนะครับ กับอะไรมอเตอร์นะฮะ ฉันรู้สึกแย่มากเลยอะกับสถานที่แห่งนี้ ให้ของได้แบบไม่แบบเจ๋งๆโอ้โหให้ค้อน ใช้ได้อยู่ครับให้ค้อนนะครับ เราอยากจะได้ค้อนนะครับ เอาไปทำโต๊ะ craft พอดีเลยนะฮะ พอดีว่าอยากได้โต๊ะ craft เพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โห มีตัว lockpick มาด้วย ขอบคุณมากครับ หลังๆมาเราไม่ได้ใช้ lockpick แล้วนะ คือใช้งัดเอาอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> เพราะ เพราะว่าผมรู้สึกว่างัดเอารู้สึกจะง่ายกว่านะครับเสียเวลามานั่งแบบว่าลุ้นระทึกนะครับจะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้สุดท้ายไม่ได้โอ้จบป้ายมักจะซ่อนอะไรครับกระเป๋าใบหนึ่งฮะ หรือเลยมีไฟฉายอยู่ทำไมชอบเก็บไฟฉายไว้กันอะ คือแบบ ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนหรอก็เลยเก็บไว้ที่นี่ใช่ไหมอู้ข้างในข้างนอกก็สามารถค้นได้ครับค่อยไปทีละอย่างครับผมกล่องใบนี้ล่ะมีอะไรไหมกระสุนลูกซองอู้ ก็ยังดีนะฮะดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับห้องน้ำเล็กไปหน่อยนะเสียดายอ่ะ คือแบบ ทำไงได้ล่ะมันเป็น อาคารทำงานนะฮะจะให้ห้องน้ำใหญ่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องแบบห้องน้ำเล็กๆหน่อยนะครับประตูก็ไม่มีนะครับเจ๋งมากครับผมฉี่ทีนี่คนอื่นเห็นหมดทุกคนนะครับรอบๆมีรถ1คันนะฮะ ในรถมีความว่างเปล่าใช่ไหม ขวดน้ำเปล่าไม่เอาครับผมน้ำมัน456ดีมากดีกว่าฟาร์มเองซะอีกนะฮะขออีกน้ำมันไม่มีแล้วครับขี้งกจังเลยอ่ะมันน่าจะมีรถแบบนี้ที่ใช้ได้สักคันหนึ่งบ้างนะเราจะได้แบบว่า มีรถดีๆขับไม่ต้องเป็นรถฝ่าวงซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบให้ความรู้สึกแบบว่าโอ้จะลุยทุกวินาทีมีการย่างของอยู่แถวนี้ด้วยนะครับผมย่างเนื้อปิ้งเนื้ออยู่แถวนี้นะฮะ ด้านบนเราขึ้นไม่ได้เหรอครับผมอยากขึ้นด้านบนจังเลยฮะขึ้นได้ต้องขึ้นได้ ไม่นะไม่ อุ้ยกองขยะ <laughs> อันนี้เป็นแหล่งกองขยะเหรอครับ คือกองตั้ง 5-6 กองหมู่บ้านนี้ไม่มีที่ทิ้งขยะดีๆแล้วโอ้โหเจอล็อกพิกซ่อนอยู่ในกองขยะเจ๋งเป้งเรียบร้อยกองขยะเรียบร้อยเสร็จไล่ฟาร์มรถละทีนี้ อ้าวสวัสดีพี่บี้ กะหน่อยนึงก็สามารถเก็บได้เฮ้ยเหมือนจะยังไม่ตายใช่ไหม โอ้โหยังไม่ตายด้วยอ่ะ เลยหัวเลยหัว โอ้โหวิ่งมาด้วยครับแม่เจ้า เฮ้ยวิ่งมาแป๊บเดียวแล้วก็เดินน่ารักจังเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็เคลียร์นะครับ เป็นปั๊มน้ำมันนะฮะแล้วก็ลานจอดรถนะครับผม ปั๊มน้ำมัน2ลานจอดรถ1แล้วก็ร้านอาหาร1นะครับของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดที่เราได้มานะครับมีทั้งอาวุธปืนนะครับข้าวของเครื่องใช้นะครับ เงินทองนะฮะ แล้วก็พวกแน่นอนครับพูดถึงรถก็ต้องมีพวกเครื่องยนต์นะครับเยอะให้ฟาร์มนะครับกับน้ำมันตั้ง 6,900 คือตอนนี้เรารวยน้ำมันระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นสุดนะฮะ ถ้ายังไงเนี่ยก็ต้องถ้ายังไงเนี่ยถ้าอยากจะได้น้ำมันมากกว่านี้นะครับอาจจะต้องเข้าไปในเหมืองนะครับฟาร์มในเหมืองเอานะครับ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะได้เวลาแล้วนะครับเคลียร์ไปทั้ง 3-4 ที่เนี่ยสุดยอดเลยนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ See you again next time ครับสวัสดีครับเจอกันวันต่อไปครับ